อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ มีนัดกันอีกหนึ่งคัน จูนกล่อง fuelpak สามจูนแก้ใหม่คันนี้อ่า roadster พันสอง เปลี่ยน cam เปลี่ยน cam มาเป็น ห้าแปดห้าเปลี่ยน cam ห้าแปดห้า cam S&S ห้าแปดห้า ก็เปลี่ยน cam มาแล้วก็บอกว่ามันวิ่ง ไม่ smooth ก็เลยอยากลอง อยากลองให้ลองจูนดูผมก็ไม่เคยจูนเหมือนกัน cam เปลี่ยน cam ห้าแปดห้าจะดีไหมไม่รู้เดี๋ยวเราไปลองจูนกัน แล้วให้เจ้าของเขาไปลองดูเองว่ามันจะดีขึ้นไหมจะจบไหมจะดีกว่าเดิมไหมนะวัยรุ่นเดี๋ยวเราไปลองกันไปลองไปพร้อมๆกันนะครั้งแรกเหมือนกันนะนะครับ อันนี้ไปลอง อ่าลองพยายามลองให้หมดเกียร์พยายามลองให้ได้ลากออกไปออกไปลากเลยหนึ่งหนึ่งลากเลยหนึ่งมันตัดไหมอ่าพอลากจนแบบ จนสุดของเราอ่ะหรือจะแล้วแต่สับเกียร์ห้อยไหมช่วงสับเกียร์พอเราสับเกียร์ปุ๊บมันมีห้อยไหมห้อยไม่ห้อยกันอีกเรื่องหนึ่งพอสับเกียร์เสร็จปุ๊บ กระแทกคันเร่งส่งมีวอดวูบรอสะดุดสะอึกอะไรไหมยกคันเร่ง มีตดไหมแต่น่าจะยังมีอยู่แหละเพราะว่าโอทูน่ามันยังอ่านค่าไม่ไม่ไม่ตรงเท่าไหร่น่าจะยังมีอยู่แต่การวิ่งสมรรถนะน่าจะมา น่าจะมาดีหมดแล้ว จะเหลือแค่เนี่ยแหละอาจจะมีตดบ้างเพราะว่าท่อโอทูสูบหน้ามันยังอ่านค่าไม่ ไม่ตรงเท่าไหร่อ่า พยายามลองให้หมดให้ได้ทุกเกียร์ห้าเกียร์แล้วพอขากลับก็ลองดูปกติว่าขี่ปกติเกียร์สูงรอบต่ำนู่นนี่นั่นเป็นยังไง ตอน วิ่งมายกคันเร่งแต่ยังคะยังเกียร์เดิมใช่ไหมแล้วก็กระแทกคันเร่งส่งต่อ อ่าน้ำมันมันอาจจะนั่นนิดนึงเพราะว่ามัน รอบมันรอบมันรอบมันลง แต่คราวนี้ ผมอยากรู้แค่ว่า ท่อ มีอะไรไหม
ก็ ต้องไปทำท่อใหม่ด้วย
อ่า แล้ววิ่งอ่ะเอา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 การขี่ก่อนเอาสมรรถนะเครื่องก่อน
ดีพี่
เป็นไง
วิ่งโอเคอย่างที่ผมบอกมีแค่ตรงนั้นตรงเดียว
อ่าแต่ถ้าขี่ปกติเลยแบบซัดไปเลยปึ๊บสับเกียร์สับเกียร์ออกตัวตัดไหม
ไม่มีปัญหา ไม่ตัดพี่
สับเกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อยพี่
กระแทกคันเร่งตรง
นั่นแหละสะดุดหน่อย
ทุกทุกเกียร์เลยไหม
เกียร์เกียร์สี่เกียร์ห้า
เกียร์สี่ไปเกียร์ห้า ก็น่าจะโอทูรอบปลายแหละมั้ง
น่าไปที่โอทู
อ่าใช่
ใช่วิ่งแค่นั้น
แต่วิ่งวิ่งแล้วโดยรวม
ดีพี่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมไหม ดีกว่าเดิมเยอะไหม
เยอะพี่นี่ผมขับมายังไอ้นี่อยู่เลยผมขับสะดุดนะช่วงต่อเกียร์มันสะดุดเลย
อ่านั่นแหละแล้วแล้วความรู้สึกว่าก่อนจูนกับหลังจูน
หลังจูนดีกว่า
มันดีกว่าเยอะไหมอ่ะดีกว่าแบบเอ้ย
ผมคนละเรื่องพี่
ฮะ
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
ใช่
แม่น่ะ
อ้าวผมจะโกหกพี่ทำไม
แม่น่ะ
อ้าวผมพูดจริงๆอ่ะ
เพราะผมข้องใจ โอ ทู สูบหน้าอย่างเดียวอ่ะอ่าที่เราอ่าที่เราดูกันอ่ะ
ใช่ มันใช่มันแค่โอทูเกียร์ห้า
มันอ่านค่าอยู่นะ
ใช่แต่มันอ่านช้า
ไม่ใช่มันไม่อ่านนะมันคือมันอ่านค่าอยู่แต่ทำไมมันอ่านค่า ไม่เหมือนสูบหลัง
ใช่
อ่าอะไรว่าผมว่าตัวของผมอ่ะอันนี้ตัวที่ใส่เนี่ยของพี่แล้วของพี่ตัวเดิมแล้วของผมมาใส่ของผมมาปกติก็เหมือนกัน
ผมยังงงอยู่เลย
ใช่
แต่วิ่งดี
แต่แต่อย่างที่ผมบอกอะว่า สมรรถนะที่ผมใส่ให้ไปเนี่ยน่าจะมาแล้วแต่น่าจะมีบ้างนิดนึงเพราะโอทูสูบหน้ามันไอ้นี่อยู่หน่อยนึง
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าอันเนี้ยก็ต้องไปเช็คดูว่าอ่าเพราะมันต้องมาเช็คไล่สายไฟดูอ่ะมันนะมันใช้เวลาว่าเออมันหนูมันสายมันไปหลวมตรงไหนหรือเปล่าวะเพราะว่ามันอ่านมันอ่านค่าอยู่นะมันเหมือนแบบสายมันก็ไม่ได้ขาดไปเลย เพราะว่าถ้าอย่างที่ทำให้ดูอ่ะคือถอดปลั๊กปุ๊บเนี่ยนะมันจะตัดนิ่งเลยแต่มันไอ้นั่นมันยังกระดิกอยู่
ใช่ใช่
อันนี้เอาเป็นว่าโดยรวม
ดีพี่ดีกว่าเดิมเยอะ
อ่าดีกว่าเดิมเยอะ ถ้าไม่ติดที่ว่าไอ้ไอ้นี่
ว่าดีกว่าโหดีกว่านี้อีกโอ้โหถ้าถ้าไม่ติดที่
เออใช่ผมว่าถ้าหน้ามันนิ่งอ่ะถ้า โอ ทู นิ่งอ่ะน่าจะวิ่งดีกว่านี้
ใช่วิ่งดีกว่านี้เยอะพี่
อันนี้อันนี้ไปลองมาได้รู้สึกว่ามันหมดไหมได้ลองหมดไหมคิดว่าหมดไหม
ยัง ไม่ไม่ไม่หมดได้แค่ร้อยสี่ รถมันติดพี่
คิดว่าไปได้อีกไหม
ไปดิพี่
แล้วจากเดิมอ่ะ
มันก็มันมันวิ่งคนละแบบพี่อันนั้นอันเก่าวิ่งแบบตื้อตื้อตื้อท้ายมันตื้อหน่อย ผมว่ารถมันไม่ได้จูนแต่แรก
ได้ถ้างั้นเอางี้เอาเอาแบบนี้ถ้า ไปแก้ โอ ทู ได้ แล้วก็กลับมาใหม่ไม่ว่ากันเพราะตอนนี้ผมว่า
ได้ได้
น่าจะขี่ดีกว่าเดิมโคตรเยอะอ่ะ
เยอะพี่เยอะเยอะเยอะ
อ่า หรืออาจจะเป็นเพราะเขาตั้งแคมหน้า ไอเสียหน้ามาน้อยไปก็ได้เวลาถ้ามันเลยเปิดน้อยกว่าหลังเพราะว่าตัวนี้มันเปลี่ยนแคมมามันไม่ใช่แคมสต็อกไงเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่ ใช่
เขาตั้งข้ามชุดหลอด มาแค่ไหน
ใช่
ดังนั้นก็เดี๋ยวเก็บสายให้เรียบร้อยอันนี้จบคิดว่าจบไหมเนี่ย
จบพี่จบ เดี๋ยวแก้โอทูใหม่นะ
อ่าแล้วแก้ โอ ทู แล้วถ้าเกิดว่ามันวิ่งยัง ที่ขับมาเขาเขาบอก
ได้
ได้นั่งให้ใหม่
โอเค
พอดูแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะเหลือแค่โอ
ตัวนี้ตัวเดียวแหละ
ทูหน้าเออ ให้เหลือแค่ โอ ทู หน้า
ใช่
ก็
เรียบร้อยนะ
ไปลองขี่ วิ่งไป
stop แล้วนะ